ท่านั่งนี้ท่านได้แต่ใดมาหาต่างๆดูท่านั่งของเขานะครับผมสุดยอด เฮ้ยอย่างรอเลยอย่างรอเลยท่านั่งเขา ดูดีนะเออ ท่านได้แต่ใดมาต่างๆฮะท่านั่งนี้ช่วยบอกหน่อยสิ ให้ข้าน้อยได้หายสงสัย บอกมาสิว่าท่านั่งนี้ท่านได้แต่ใดมาฮะ โอ้โหอย่างเท่เลยดูครับอย่างเท่เลยท่านั่งเขา เออ กินอิ่มแล้วสบายใจนะ โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะดูดิ อือหือต่างเอ้ยทำไมสบายเนี่ยโอ้ นะ ดู ยังรอเลยยังรอเลยแมว <laughs> ตังยังรอเลยครับผมตังตังน้อยนะครับผมใส่ถุงเท้าสีด้าน กินอิ่มแล้วสบายใจท่านั่ง <laughs> สุดยอดเลย <laughs> โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ตังเอ้ย สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว ถาม เอฟ ซี ดิมาไหนท่านั่งผมสุดยอดไหมครับผม เอฟ ซี ท่านั่งผมสุดยอดใช่ไหม รอนะที
และอย่างข้าวปลาซาบะสบายใจ
<laughs> กินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยกับปลาสบะสบายใจมาก <laughs> มานั่งโห